เห็นตอนนี้ เป็นเรื่องของการเมือง คือการแสวงหาอำนาจ นักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจ อำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง นักวิเคราะห์ ก็ประเมินว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นก่อนปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คือครบวาระสี่ปี จะเกิดขึ้นก่อนเขาประเมินอย่างนั้น และบอกว่าจะส่งผลทำให้ก้าวไกลชนะการเลือกตั้งครั้งใหญ่ ฝั่งก้าวไกล ก็มั่นใจฮะ บอกว่าตอนนี้ ประชาธิปไตยมันบิดเบี้ยว นะการที่ประชาธิปไตยบิดเบี้ยวที่เขาว่าเนี่ย เพราะประชาชนไม่มีอำนาจจริงๆ ทำให้ เขาเนี่ยไม่ได้เป็นรัฐบาลทั้งที่ มีหน้าที่โน่นนี่นั่นตกลงทำประโยชน์เนี่ยแต่กลับกลายมาเป็นฝ่ายค้าน เขาพูดแบบนั้นเขามองแบบนั้นเขาอธิบายแบบนั้นและเขาบอกว่าไม่เป็นไร ถึงเป็นฝ่ายค้านรอบนี้เป็นมาแล้วรอบนึงเป็นมารอบนี้อีกรอบ รอบหน้าเขาจะกวาดหมดอะ เพื่อไทยก้าวไกล นะ ฝ่ายขวาทั้งหมดเขาจะกวาดหมดอะ จะมาเป็นของเขาเขาจะได้สสถึงห้าร้อยคนเลยทีเดียว
จบด้วยการ ทางประธานสภาก็ได้ปิดการประชุมไปเลยนะครับซึ่งก็ยังงงๆอยู่ว่าเป็นการเลื่อนหรือเป็นการยกเลิกการ เลิกการประชุมนะครับ แต่ก็อย่างไรก็ตามเนี่ย ทางสสพรรคก้าวไกลเราก็มีประเด็น สองสาม ประเด็นที่อยากจะสื่อสารกับพี่น้องสื่อมวลชนดังนี้นะครับ หนึ่งเนี่ย เรายืนยันว่าญัตติ ที่สสพรรคก้าวไกล ในฐานะสมาชิกรัฐสภาเนี่ยได้เสนอ ให้มีการทบทวน มติ ที่สภา รัฐสภาเนี่ยเคย พิจารณานะครับว่าการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็น ไปตาม ญัตติทั่วไปตามข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด เนี่ย นะครับเป็นญัตติที่ถูกต้อง นะครับ แล้วก็ควรจะจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ ประธานสภาควรจะเปิดดำเนินดำเนินการให้มีการลงมตินะครับว่าสมาชิกรัฐสภาเนี่ยเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกับญัตตินี้นะครับซึ่งก็เป็นกระบวนการตามปกติที่ควรจะดำเนินไปนะครับ เอ่อ เรื่องนี้เนี่ย ในฐานะที่พรรคก้าวไกลเองเราก็เป็น ที่เป็นฝ่ายที่สนับสนุนนะครับให้ อาจารย์วันนอร์เนี่ยดำรงตำแหน่งประธานรัฐสภาประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเราก็มีข้อกังวล นะครับว่าการปิดสภาวันนี้เนี่ย อาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้ว่าไม่สง่างามนะครับอาจจะถูกมองได้ว่า เมื่อเห็นว่าเสียงสวอาจจะไม่มากพอหรือเปล่าทำให้ไม่นำไปสู่การลงมตินะครับซึ่งก็หวังว่าการดำเนินการประชุมหลังจากนี้เนี่ย จะจะดีขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดของญัตตินี้เดี๋ยวหลังจากที่ผมพูดเสร็จเดี๋ยวจะให้คุณรังสิมันต์โรมได้อธิบายนะครับว่า เรื่องนี้มันมีความสำคัญอย่างไร นะครับ ประเด็นที่สองจริงๆแล้วเนี่ย การปิดสภาวันนี้เนี่ย นะครับปิดประชุมสภาวันนี้เนี่ย มันก็นำไม่ มัน ทำให้การดำเนินการการประชุมในวาระสำคัญสองวาระในวันนี้เนี่ย เอ่อก็ไม่ได้ ประชุมด้วยนะครับวาระแรกก็คือการเลือกนายกรัฐมนตรี ซึ่งพรรคก้าวไกลเรายังยืนยันว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีของรัฐสภาเนี่ยสามารถดำเนินการไปต่อได้ โดยไม่จำเป็นที่จะต้องรอมติของศาลรัฐธรรมนูญนะครับเรายังยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นอำนาจเต็มของรัฐสภา นะครับ แล้วที่สำคัญมากๆนะครับต่อให้วันนี้ สมาชิกส่วนใหญ่ ของรัฐสภาอาจจะ ลงมติว่าให้เลื่อนวาระการเลือกนายกรัฐมนตรีไปก่อนเนี่ยก็ยังมีวาระที่สองก็คือวาระการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมที่สมาชิกสภาของก้าวไกลเนี่ยได้ยื่นเสนอไปก็คือการยกเลิกมาตราสองเจ็ดสอง
ปรากฏการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับพรรคก้าวไกล ของสื่อหลักที่เคยเชียร์ท่านสามารถเซฟวิดีโอไว้ได้นะครับ เพื่อที่จะใช้ยืนยันว่าสิ่งที่ผมพูดจะเป็นจริงหรือเปล่า อีกไม่นานการนำเสนอข่าวจากสื่อต่างๆโดยเฉพาะสื่อหลักที่เคยสนับสนุนพรรคสีส้ม เราจะค่อยๆเริ่มเห็นการนำเสนอข่าวที่เปิดเผยมุมมืดของผู้นำพรรคก้าวไกลและหลังจากนั้นก็จะเริ่มเสนอมุมลบๆ ของสมาชิกพรรคก้าวไกลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าช่วงนี้การลาออกของสสพรรคก้าวไกลที่เคยต้องคดีอาญาถึงกับจำคุกแล้วก็ยังมีคนเชียร์แต่ความจริงก็คือความจริงครับเราต้องแยกแยะระหว่างการให้โอกาสกับ ข้อกำหนดกฎหมายครับให้โอกาสก็คือให้โอกาส กฎหมายก็คือกฎหมาย ไม่เช่นนั้น กฎหมายก็จะไม่มีประโยชน์อะไรเลยทุกคนก็จะอ้างเรื่องให้โอกาสแล้วก็ละเมิดกฎหมายเป็นว่าเล่นในอนาคตเรื่องนี้ก็จะทำให้หลายๆคนฉุกคิดว่ามันเป็นจริงนะเราต้องแยกแยะและปรากฏการณ์ที่ผมสัมผัสมาด้วยตัวเองนั่นก็คือ ผมเองเป็นคนที่ชอบชมภาพยนตร์หลายปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยทั้งโรงภาพยนตร์ มีผมเพียงคนเดียวที่ยืนขึ้นเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมี ซึ่ง ก็ไม่ได้ทำให้ผมเปลี่ยนใจในการที่จะนั่งเหมือนคนอื่นๆเพราะนี่คือการให้เกียรติประมุขของชาติให้เกียรติในสิ่งดีๆที่ท่านทรงทำไว้ให้กับประเทศ เมื่อวานนี้เองผมได้เข้าไปชมภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง ระหว่างที่มีการยืนเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมี ผมพบว่า ผมไม่ได้ยืนคนเดียวครับ ผมมีคนยืนร่วมไม่ต่ำกว่าสิบคนและที่สำคัญในสิบคนนั้นมีกลุ่มวัยรุ่นหลายคนเลยครับ ที่ยืนขึ้นเคารพพร้อมผม จึงทำให้ผมมั่นใจว่าปรากฏการณ์ที่คนจะแยกแยะระหว่างเรื่องที่ชอบกับเรื่องที่ใช่ มันจะแยกแยะได้อย่างชัดเจนในอนาคตดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพรรคก้าวไกลก็คือจะเริ่มเห็นสื่อต่างๆที่เคยเข้าข้างเอาเรื่องที่ไม่เคยนำเสนอในด้านลบมานำเสนอครับ เราจะค่อยๆเห็นเรื่องนี้ขึ้นเรื่อยๆและการที่พรรคส้มมั่นใจว่า ครั้งต่อไปที่มีการเลือกตั้ง เขาจะแลนสไลด์ อาจจะไม่เป็นจริงนะครับต่อให้ได้กระแสมาก็จริงแต่กระแสจะต้องขึ้นอยู่กับ สิ่งที่นำเสนอนั้นต้องเป็น
นะสื่อมักจะยัดเข้าไปว่านี่เป็นสัญญาไม่ใช่หรอกนะ ยังไม่ยังไม่ถึงขั้นทำ เอ็ม โอ ยู ตัวได้ซ้ำไป นะและการพูดบนพูดบนเวทีใช่ไหมหาเสียงใช่ไหมคือมันเป็นการหาเสียงเท่านั้นเองนะครับเพื่อที่ให้พี่น้องประชาชนนะ ลงคะแนนให้แล้วถ้าพูดอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็บอกโอ้ยผิดคำพูดไปทั้งหมดไม่ต้องจัดหรอกรัฐบาลนี้นะ นะไม่ต้องจัด ไม่มีครับผมเรียนตรงๆมีแต่ก้าวไกลอะนะจะให้ผมเป็นรองนายกรัฐมนตรี แล้วก็ผู้สื่อข่าวก็ไปถามคุณชัยธวัฒน์แล้วนี่คุณชัยธวัฒน์ก็ ยอมรับเช่นนั้นนะ เพราะฉะนั้นผมเนี่ยไม่ได้สนใจนะเรียนตรงๆเรื่องเรื่องตำแหน่งนะ ผมอยากจะช่วยให้ไม่ว่าทั้งก้าว
ไอ้นักวิเคราะห์ทั้งหลายนี่ผมก็ตื่นเต้นเฮ้ยเป็นไม่ได้ว่ะแบบนี้ นะ แต่ในเชิงงานสังเคราะห์ไม่ใช่นะหุ้นส่วนใจเย็นนะ หุ้นส่วนเห็นไหม ว่ายิ่งนานวันเนี่ย ความจริงมันเริ่มปรากฏ ความจริงมันชัดเจนมากขึ้น หุ้นส่วนสังเกตไหม ฝ่ายซ้ายที่ว่าชนะการเลือกตั้ง กลับกลายเป็นผู้แพ้สงคราม กำลังแพ้สงครามมากขึ้นมากขึ้นล่นถอยหนี ทั้งที่ชนะการเลือกตั้ง ไปถึงวันนั้นเขาคาดหวังว่าโอ้เขาจะชนะแน่นอน ผมยกตัวอย่างในการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกาในปี สองพันสิบหก ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ชนะการเลือกตั้งเพราะ Facebook และ Twitter หรือฝรั่งเรียกว่า New Media หรือสื่อใหม่ แต่พอปี สองพันยี่สิบ Facebook และ Twitter ไม่ให้ทรัมป์ใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งไม่ให้เป็นเครื่องมือทางการเมือง สิ่งที่ตามมาคือทรัมป์แพ้การเลือกตั้ง หลังจากนั้นทรัมป์โดนคดีโดน เอฟ บี ไอ บุกเข้าค้นที่บ้าน เรื่องของนำเอกสารลับของทางราชการ ไปเก็บไว้ในห้องส้วมของบ้านตัวเอง คนสนิทของทรัมป์และทรัมป์ และฝ่ายรปภของบ้านทรัมป์ถูกดำเนินคดีเพราะทำลายกล้องวงจรปิด ที่อยู่ภายในบ้าน ล่าสุดทรัมป์โดนคดีเพิ่มเติม จากกรณี พยายามล้มการเลือกตั้งในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา มีการสกัดทุกอย่างเพื่อให้ทรัมป์ เข้ามาลงแข่งขันเป็นประธานาธิบดีในปี สองพันยี่สิบสอง หุ้นส่วนลองหันมาดูประเทศไทยดิ ตอนนี้เรารู้หรือเปล่า ว่า พรรคอย่างก้าวไกลเนี่ยเขาใช้ New Media เป็นเครื่องมือโดยใช้เพียง ห้า แอปพลิเคชัน Twitter Facebook ไลน์ YouTube นะเพิ่มเติมที่มีมาใหม่ตอนนี้เขาอาจจะไม่ได้ใช้ก็คือ Trend มี TikTok อย่างนั้นเนี่ย TikTok เขาใช้ ห้า แอปพลิเคชัน ไอ้ ห้า แอปพลิเคชันเนี่ย ปรากฏว่ามีเจ้าของเพียง ห้า ราย บริษัทดำเนินการเพียง ห้า รายเท่านั้น ถ้าไปเปรียบเทียบกับสหรัฐอเมริกา มีสองรายมีสองกิจการแต่ทั้งห้ารายที่มาทำธุรกิจในประเทศไทยมีวัตถุประสงค์หลักคือ โฆษณา นำโฆษณามาขายในประเทศไทย เป็นศูนย์กลางในการโฆษณาของประเทศต่างๆนะฮะซื้อขายสินค้าเป็นแหล่งซื้อขายสินค้า นั่นหมายความว่า ถ้าพวกเรารู้หลัก โดยเฉพาะเรื่องของอัลกอริทึม ในประเทศมาเลเซีย การบรรณาธิการของมาเลเซียใช้วิธีแก้ไขปัญหาประกาศจะฟ้องร้องแอปพลิเคชันอย่าง Facebook ปรากฏว่า Facebook ยอมใช้อัลกอริทึมยุติการเคลื่อนไหวผู้ต่อต้านชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทันที แลกกับการไม่ถูกฟ้อง ในทางกลับกัน ประเทศไทย ผู้บริหารปัญญาตื้นเหรอ คนไทยรู้หรือยัง ว่า เป็นการทำโฆษณาชวนเชื่อ เป็นการเอาเปรียบทางการเมือง เป็นการใช้โอกาสซึ่ง ผมเรียนว่ารัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เขียนไว้หมดเรื่องของการใช้สื่อนะเขียนไว้โดยละเอียดด้วย แล้วให้คณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นผู้กำหนด มันจะเป็นความอ่อนด้อยลืมอ่านกฎหมายหรือเจตนาจะให้ปล่อยก็แล้วแต่ มันก็เลยเกิดการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาพอจะมีการเอาผิดก็ไม่พอใจกกต.ด่าคนแก่ นะพอเรื่องยังไม่ทันถึงศาลก็ยาวไปด่าศาลด้วย นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น พวกเราเห็นหรือยัง ยิ่งนานวันการเลือกตั้งมาสามเดือนยิ่งนานวันนานวันนานวัน สิ่งหนึ่งที่เป็นหลักสำคัญคือเขาใช้หลักทฤษฎีที่เรียกว่า liar หรือการโกหก การโกหกเนี่ยมันจะมี จังหวะจะโกรน ช่วงเวลา หลักนี้เป็นหลักของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ที่จีนใช้ในการเปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศจีนในการปฏิวัติวัฒนธรรม เป็นหลักคิด นะ ที่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ของคาร์ล มาร์กซ์ หรือลัทธิที่เรียกว่ามาร์กซิสต์ โดยมีหลักที่สำคัญคือใช้วาทกรรม liar หรือการโกหกซ้ำๆจนเข้าใจ ว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริง ไอ้เรื่องโกหกที่เป็นเรื่องจริงเนี่ย นะสุดท้ายปลายทาง มันก็มาจบหลักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ใช้หลักที่สำคัญคือพึงชนะคำมดเท็จ ด้วยการพูดความจริง พอวันนี้เราเห็นความจริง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 มากขึ้น ความเท็จก็ละลายหายไปละลายหายไปละลายหายไปละลายไปตามเวลาของมัน นะครับนั่นหมายความว่าถ้าวันนี้ หากจัดการเลือกตั้งยอมรับฮะ ว่าคนที่ยังไม่มีความรู้พอไม่ฉลาดพอถูกหลอกลวง ก็ยังคงจะโหวตให้เขาอยู่ แต่ยิ่งนานวัน ความจริงก็จะเริ่มปรากฏปรากฏปรากฏ นะครับ สิ่งเหล่านี้ คือหลักยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงฮะ ที่ผมเรียนหุ้นส่วนมาตลอดการเมืองต้องใจเย็นๆการเมืองมันมีเวลาของมัน การเมืองมันคือลูกตุ้มนาฬิกาที่มีจังหวะและเวลาของมัน สังเกตไหมฮะ ยิ่งนานยิ่งยุติธรรม และย้ำยืนยันฟันธง สิ่งที่เราเห็นตอนนี้ เป็นเรื่องของการเมือง คือการแสวงหาอำนาจ นักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจ อำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง แต่อย่างไรก็ตาม มาจนถึงวันนี้ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์มั่นใจได้เลย ชนะแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมาย ที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริศดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป